ก็สวัสดี FC นะครับพามาชม ช่อง ID ทางดีด ของ KR ครับ เอาหลีดออกครับ รถมันวิ่งไม่ได้ ช่างของเราก็ทำการ ดัดแปลงใส่ปอด อะไรครับ
ถอดเอ็น
ปอดของ Honda NSR นะปอดเล็ก เราใส่ได้เลยไหมครับ
รัดเขาอีกแล้ว
ใช่ไหมครับ
น้อยกว่ากัน
หมายถึงว่าปอดเอ็นมันเล็กกว่าของเดิม
ใช่แล้ว
คอยางนี้เป็นคอยางของ KR เลยเนาะ
ของเดิม
ของเดิมตัวใหม่ใช่ไหม
อันนี้ของมันเนี่ย <laughs> ของไฟฟ้ามันแตก
อ๋อ
เอ้ย มือสองมือสอง
โอเคครับ ตัวนี้ก็คือ ชิ้นที่ FC เห็นตัวนี้ก็คือเป็นคอยางที่ติดรถมา แล้วเอากาวมาโบกใส่ มันไม่อยู่นะครับ ตอนนี้ก็เลยทำการเปลี่ยนของ มือสองแต่สภาพยังดีอยู่
รายการ
ครับ สำคัญนะครับ ตรงปอดมันเนี่ย แน่นเรียบร้อย
นั่นแหละ
แน่นแล้ว
เออ
ยางตัวนี้ไม่ใช่ยางนิ่มนะครับ ค่อนข้างแข็งเลยทีเดียว นะ เวลารัดคาบูนี่ก็คือแน่นเลยนะครับคาบู แล้วแป้นสี่เหลี่ยมนี้เหมือนกับเป็นยางเคลือบกับแผ่นโลหะไว้นะ ค่อนข้างแข็งเลยนะ นี่ครับ ใช้ตัวรัดปอดเอ็นใส่เข้าไป ก็ เฟี้ยวอยู่
เดี๋ยวบอส
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
เอ้าเขาหยอดกาวไม่แข็งแท้
อันนี้เป็น ชุดหลีด เป็นชุดหลีดเดิมนะครับ ชุดหลีดเดิม แต่แผ่นก็ยังขาวใสสะอาดดี
เอ้าไม่
ไม่มีรอยร้าว
มีกาวตาสร้างว่ะ
แต่ปัญหาก็คือ เหมือนเขาใส่กาวสีมา กาวสีน้ำเงิน
อืม บอน
มัน
คาบกาวแข็งเลย
ต้องขูดออกให้หน้ามันเรียบหน่อย แผ่นหลีดก็สภาพดีครับ ไม่มีรอยแตกร้าว ต้องเช็คดูว่ามันมีรอยรั่วรอยอ้าอะไรหรือเปล่า
ดีอยู่
ส่วนรถคันนี้เป็นคาบูเคเหลี่ยมรหัส G643 ครับ นี่ครับรหัส อยู่ตรงนี้ เห็นกันไหมครับ โอเค ไคฮิน เป็นคาบูตระกูล KX85 นะฮะ เดี๋ยวเราปล่อยให้ช่างทำไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันครับว่ามันจะเฟี้ยวหรือเปล่าครับ แป้นหลีดตรงนี้นะครับ ก็ต้อง เช็คความสะอาดให้เรียบร้อย ต้องเรียบไม่มีคราบนะ ต้องสะอาด แล้วก็ระวังเศษตกลงไปข้างล่างด้วย
อืม
ปัญหานี้ก็น่าจะเป็นมาจากตัวนี้แหละครับ ถ้าคอยางตัวนี้มันรั่วแล้วอากาศเข้าไปได้เนี่ยรถวิ่งไม่ออกนะครับ
อืม
คล้ายๆกับรถอากาศอากาศเยอะนะช่างเนาะ
ใช่แล้ว
ครับ เหมือนอากาศมันเข้าไป ในห้องเผาไหม้เยอะเกินครับ เหมือนเราใส่นมหนูอากาศไอ้นมหนูอากาศใหญ่มากอ่ะ มันก็วิ่งไม่ออกนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่ง
เออต้องอาบจากคนเอาเลย แต่ละทีก็ได้
เพราะเรายังไม่รู้
อืม
<laughs> นะ นี่ครับเซตที่เราจะเปลี่ยน
เป็น
ประเกณฑ์ด้วยนะ
อย่างมา
มาให้กำลังใจกันละมากี่น้อย
ไปหอน
มาไง ก็เริ่มใส่เข้าไปแล้วครับ ในสเต็ปไม่ยากนะครับ ส่วนนี้เราทำเองได้ง่ายๆนี่แต่ต้องระวังสาย auto lube นะครับ สายล่างนะ
หักเลย
ครับ นี่ครับสายตรงเนี้ยครับเนี่ยครับ ค่อนข้างเปราะนะครับ ต้องระวังสักหน่อยนึงต้องค่อยๆทำนะครับ อย่าทำแรงนะ ต้องทำค่อยๆนะ เดี๋ยวมันแตกนะ
อืม
เส้นหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะ โอเค เรียบร้อยมั้งเดี๋ยวไล่น็อตแป๊บเดียวแค่นั้นแหละใส่คาบูสตาร์ทกัน ตอนนี้ล้างคาบูกันครับ นมหนูเท่าไหร่ครับ
สวนมาพร้อม42อากาศ
อ้าว นมหนูอากาศ42ครับ บอกกันเลย บางคนแบบขี้เกียจไล่ครับ อยากรู้ด้วยก็ไล่เลยจัดเลย นมหนูอากาศ42นมหนูน้ำมัน โอ้เขาสวนมาครับ ไม่มาตรฐานนะ นี่ครับ มีลวดทองแดงสวนมานะ บอกไม่ได้ครับ นมหนูน้ำมันครับ <laughs> ไม่มาตรฐานแล้ว ถ้ามาตรฐานผมจะบอกเลย
มาตรฐานแล้วเรื่องมาตรฐานแล้ว
เดี๋ยวไปเทสวิ่งสักหน่อยนึง โอ้ยังไม่ดีนะครับตอนนี้ยังสะดุดนะครับยังแบบบิดแล้วมันยังไม่ติดมือ มันยังไม่ติดมือครับเห็นไหม ไปวิ่งครับ จะได้รู้ว่า เฟี้ยวขนาดไหนอะ ขี่ดีสะดุดหรือเปล่าจะได้รู้ปัญหากัน คานก็แข็ง KR150 สีเขียว SE เดี๋ยวกลับมาครับ เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ไปทดสอบการวิ่งมา
<laughs> ชีลงผ่านทาง
รถจะลงข้างทางครับ มันเป็นยังไงครับ
กำเบรกเลยไปแล้วทั้งเดียวเนี่ย
มันสะบัดแรงใช่ไหมครับสะบัดดีใช่ไหมครับ ยังไม่โอใช่ไหมครับต้อง
แล่นได้อยู่
วิ่งได้นะครับ
เป็นอะไรก็รู้เป็นแปลกๆอากาศรถบ่ดี
<laughs> รถเป็นแปลกๆ
กำเบรกก็รอเท่ไปทั้งหมดแล้วเนาะ
อ๋อก็คือเวลากำเบรกรถจะไม่หยุดธรรมดารถจะเลี้ยวมันเลี้ยวลงครับโอ้
ดี
ต้องเช็คหน่อยต้องเช็คหน่อย
น่ากลัวแต่ว่า
ต้องเซตใหม่นะครับ เรื่องน่ากลัวแบบนี้เนี่ย ไม่มีถังอะไรอยู่ข้างหน้าครับนี่
<laughs> มันหนักถังอยู่วะ หนักถังสองที่วะ
โอ้โหมีสองทีอยู่หน้ารถเลยครับ
มันดีมากเลย
ใช้ได้อยู่เนาะแต่ทีนี้มาดูสีหัวเทียนกันครับว่าสีมันได้หรือเปล่าฮะ วิ่งก็ไม่ต้องวิ่งแรงมาก
ได้อยู่
ค่อนข้างแห้งนะ แดงนิดนึง
ต้องไปลองจักหน่อย
เมื่อกี้ก็ถือว่าก็ใช้ได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าดีขนาดไหน ถ้าเป็นไอนี่ ติดดำอย่างเดียวไอ้ <laughs> ยานมันติด <laughs> ยานมันบาง
นี่ยังไงเนี่ยที่ถูกเลยเนี่ย
ดำน้อยๆ ดำน้อยๆแต่แล้วแต่คนหรอกนะ ได้อยู่นะครับ แต่มันก็ไม่ได้บางมากนะมันก็โอเคอยู่ ของผมนี่
บางเลยนะจากแดงๆมันล่างไหมเนาะมัน
ครับ ก็กึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะกึ่งบางกึ่งหนานะ
เขาดำๆ
ผมเนี่ยจะไม่ได้เน้นดำมากเน้นดำนิดๆนะครับ
ติดน้ำมัน
โอเคครับเดี๋ยวจบคลิปเพียงนี้ครับระบบเครื่องยนต์ที่มีปัญหาตัวนี้ก็ขี่ได้ปกติแล้วล่ะ เดี๋ยวระบบเบรกที่มันเบรกแล้วมันลงข้างทางเดี๋ยวฝาก Facebook ช่างไว้ใต้คลิปนะครับ สนใจสอบถามหรือจะส่งอะไรมาทำก็ทักมาดูครับ ทักมาสอบถามได้ครับ เอาไปแล้วครับขอบคุณสำหรับการชมคลิปนี้
ไปแล้ว
ไปแล้วครับสวัสดีครับ